สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีตอนเย็นนะคะค่ำแล้วด้วย ตอนนี้เล็กอยู่นานะ มาให้ข้าวหมานะคะ ทุกวัน ความเป็นมาก็คือหมาตัวชื่อมะลินะคะ เห็นไหมที่นมยานๆเนี่ย ตัวเนี้ยเป็นหมาจรนะคะ หมาคนข้างนา ก็มาอยู่เนาะแล้วก็มาคลอดลูกนะคะ เป็นเจ้าสี่ตัวมีอุ้ยอ้าย ไอติม กัปตันนะคะ กัปตันตัวนู้นเนาะแล้วก็ปุกกี้ค่ะเหลืออยู่สี่ตัวจริงๆคลอดหกตัว คนเอาไปเลี้ยงสองตัว ลูกของมาลิมีสี่ตัว รุ่นแรกนะคะ รุ่นที่สองมาอีก แป๊บเดียวค่ะ ไม่ถึง2 เดือนไปท้องอีกก็คือเล้งไม่ได้ให้กินยาเนาะก็ไม่รู้นะคะ เห็นว่าให้นมลูกอยู่ก็แอบไปมีท้องมาอีก ก็ได้มาห้าตัวรุ่นเล็กๆนะคะเหลือสามมีคนเอาไปเลี้ยงสองนะคะ จะมีคนขอไปเลี้ยงอีกสองเนาะก็จะมีตัวดำๆชื่อนิโค ดาวเรืองตัวนี้นะคะ แล้วก็ชาไทย ตัวนู้นนะคะ รวมทั้งหมดเนาะลูกของมะลิมีสี่ใหม่สามเป็นเจ็ดแม่มะลิหนึ่งแปดเก้ากับชบานะคะ หมาเขาเอามาทิ้งไว้ก็เอามากินด้วย แล้วก็มีแฮร์รี่เนี่ยค่ะ ตัวเนี้ยหมาคนข้างนาเนี่ยเห็นไหมมันจะไม่ค่อยถูกกันวุ่นวายมากเลยค่ะท่านผู้ชมก็จะมีข้าวต้มวันนี้เล็กทำข้าวต้มมาให้ผสมกับตับนะคะ บางวันก็จะเป็นไก่สับละเอียดเลยนะ ต้องละเอียดจริงๆนะคะ แบบมันจะมีเครื่องบดเนาะก็คือหมาน้อยเขาไม่ให้กินไก่แบบที่เป็นกระดูกไก่นะคะ หมาใหญ่ก็ไม่ให้กินเนาะเพราะว่ามันจะไปทิ่มแทงลำไส้ ก็เลยต้องแบบว่าสับแบบละเอียดที่สุดนะคะ เนี่ยข้าวต้มทุกวันประมาณนี้เลยนะคะ ดูค่ะ 7 7 8 9 10 ตัวประมาณนี้นะคะท่านผู้ชมทุกวัน ทุกวันเมตตาไปนะคะ เมตตาไปแล้วก็จะผสมอาหารเม็ดให้ด้วยนะ ให้อาหารให้ข้าวถ้าเล็กไม่ได้มานาช่วงเช้าก็จะวันละครั้งนะคะ ก็จะให้กินอิ่มเลย ถ้ามาช่วงเช้าก็จะให้อาหารเม็ดนะคะ วันนี้ไม่ได้กินอาหารเม็ดก็เลยจะหิว แต่ว่ามีตาทองเนาะตาทองในหมู่บ้านเล็กก็จะเอาอาหารมาให้ พวกเศษอาหารนะคะ จะเอามาให้ก่อนหน้านี้แล้ว ตาเขาก็รักหมาเนาะนี่ค่ะ เล็กก็จะเอาไปให้ นี่คือปุกกี้เนี่ย จะรู้เรื่องเชื่องมากแล้วก็ฉลาดมากค่ะ ปุกกี้จะไม่ทำร้ายใครหมาแต่ละตัวนิสัยไม่เหมือนกัน บ่คือกันเด้อจ้าหมาแต่ละตัวนิสัยนี่ มารีนี่เป็นมาเฟีย หน้าเนื้อใจเสือเนี่ยตัวเนี้ย คือขนาดลูกตัวเองยังกัดขอให้ได้กินนะคะ ปุกกี้ไม่กัดกัปตันไม่กัดนะคะ โอนดี้เนี่ยนิ่งๆ นิ่งๆ อ้วนๆ กินนอน ทั้งวันนะคะ แต่ว่ากัดหมาน้อยเนาะ โอเค เล็กถ่ายให้ดูนะคะ เล็กถ่ายให้ดูชีวิตของสัตว์ มาอยู่ด้วยแล้วก็ไม่รู้จะทำยังไงนะคะ ก็เมตตาไปทุกวันนะคะ ต้องมาทำแบบเนี้ยให้ โอเค เดี๋ยวเล็กไปให้ข้าวหมาก่อนนะ แล้วมาเจอกันใหม่นะคะทุกคนก็บรรยากาศที่นาในช่วงค่ำตอนนี้ไฟโซลาร์เซลล์ยังไม่ติดนะคะ ยังไม่ติดมันก็จะมืดๆแบบนี้นะ อากาศดีมากแล้วตอนนี้ก็ฝนตกด้วยเล็กก็ดีใจมากเลย เพราะว่าเพิ่งปลูกมะขามป้อมพะยูงนะคะ แล้วก็ต้นตะเคียนเนาะปลูกไปริ้วทางนู้นละค่ะ ที่เป็นขอบที่เล็กถมที่ไว้เนาะก็ดีใจแล้วก็กล้วยนะคะ กล้วยก็ได้ฝนนะคะ นี่ ต้นกล้วยได้ฝนเดี๋ยวจะย้ายนะคะ ย้ายกล้วยแล้วก็จะเอากล้วยหอมมาปลูกเนาะเดี๋ยวเล็กจะมาถ่ายให้ดูแล้วก็เคล็ดลับต่างๆ กดติดตามไว้นะคะเคล็ดลับต่างๆ ในการทำเกษตรคือทำจริงเห็นผลจริงเดี๋ยวเล็กมาบอกเยอะแยะมากมายเลยนะคะ รวมทั้งอ่านทั้งหนังสือศึกษามาเรื่อยๆ ไม่เคยหยุดนะคะ เดี๋ยวมาถ่ายทอดเนาะช่วงนี้ไม่ค่อยได้ถ่ายคลิปนะคะ ก็จะยุ่งอยู่กับพวกนี้ โอเค แค่นี้นะคะทุกคนเดี๋ยวเล็กไปให้อาหารหมาก่อนนะ เดี๋ยวมืดก่อนบ๊ายบายนะคะ สวัสดีจ้า